สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ เอาหลังจากเอารถขึ้นครับ เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ ทำการเกต แล้วก็เอาดินมาเทอีกครับ มาดำอีก ทางมันจะพอดีกับรถเลยครับ แล้วก็ดินมัน เปียกๆด้วยมันสไลด์ มีทางเดียวคือดันให้ถ้าอยากให้มันสูงก็ต้องดัน ไปเรื่อยๆ ตรงนี้ห้าสิบเที่ยวครับ โอ้ฝีมือแต่ว่า ฝีมือมาก ดูการถอยเลย ถอยก็ฝีมือครับ พอดีกับรถเลยครับ อันนี้ต้องขยายทาง นิดหน่อยนะ ถึงจะหกล้อดำถึงจะมาได้ โอ้ เอาแบบเต็มผานไปเลยเลยเว้ย เฮ้ย เอ๊ะมันต้องขูดอย่างนี้แหละถ้าอยากได้สูงครับ เป็นหน้าที่ของรถไถไป นี่ครับช่วงรอรถดำก็ต้องเกรด เขาอยากได้สูงกว่านี้ครับ อย่าให้ตกนะตกไม่เอาแมคโครมาลากเด้อ นี่ครับจะเอาระดับนี้พอดีเลยนะ แต่ว่าให้รถถอยมาเนี่ย เดี๋ยวต้องเอาดินเนี่ย อันนี้ออกให้หมดเลยครับ ดินใหม่ออกให้หมดแล้วแต่ดินเก่า เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ ตรงนี้เราจะเอาห้าสิบเที่ยว แต่ใช้รถไถของเขาเองนะ รถไถของเราก็จอด มีบางที่ที่ใช้รถไถของเราครับ ประมาณนี้แหละ อันนี้บ้านให้บัตร อ๋อ เอาสูงระดับนี้ บานเฮยคือว่าได้ไหมได้หรือยัง แปลให้พร้อมครับ โอ้สุดยอด เนี่ยกั้นเอาไว้แบบนี้รถหกล้อมาได้เลย นอกจากคนถอยแบบ ไม่ตรงครับ โอ้โห ไฟบังคับเลยครับ เขาเรียกว่าไฟบังคับ โอ้โหดอกยางเหลือเต็มเลย น่าจะเปลี่ยนอ่าล้อหน้ามาใหม่ เนี่ยดินเก่ามันอยู่ตรงนี้ ดินเก่าจะเป็นดินเหนียวครับดินดาน ดินใหม่จะเป็นดินลอกนาครับ นี่แหละการวางแผนที่ไม่ดีก็เป็นอย่างนี้แหละ ตอนแรกว่าจะเอา กลัว กลัว เกินงบครับทีนี้มันต่ำไปก็ต้อง เสียค่าดันอีก เสียน้ำมันเชื้อเพลิงครับต้องวางแผนดีๆหน่อย ทีนี้ไม่มีตกแน่นอนครับ <laughs> พอดีกับล่องเลย ดันมาพอดีกับขอบพอดีเลยครับ โอ้แรงนี่เนี่ย เต็มไพใบผานเลยนะ กว่ารถดำจะมาก็ได้เยอะแหละ โอเคครับสำหรับคลิปนี้เราก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ